กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แอมกับ
พบน้องเจ้านายมารีวิวนี่
วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
ทำบะหมี่เย็น
บะหมี่เย็น นี่ไง อุ๊ย ผิดด้าน <laughs> นี่น้องนายแกะไว้ผิดด้าน อันนี้คือเส้นอูด้งแห้งนะคะ ตานิชินนะ เราจะมาทำบะหมี่เย็นกันนะวันนี้นี่
นี่
เส้นอูด้งแห้ง
อัน
แล้วก็มีซอสนะคะ เป็นซอสซอสของ คิโคแมนนะคะ
อยาก
ทำมาสำหรับทานกับบะหมี่เย็นโดยเฉพาะเลยนะคะ โซบะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ที่เขาเขียนไว้สำหรับบะหมี่เย็นเลย ภาษาไทยก็มีบอกนะคะ นี่ ไปซื้อได้ที่ห้างเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมเพิ่มเติมคือ
นี่
หมูบดนะคะ อันนี้แม่คุณแม่ใช้เป็นหมูเด้งนะ หมูเด้งแล้วก็เป็นผักนะคะ กวางตุ้ง แล้วก็เป็นเต้าหู้ไข่นะคะ นี่ เพิ่มโปรตีนนะคะ ต่อไปแล้วก็เอาเตาตั้งตั้งเตาเลยนะคุณเจ้านายเนาะ โอเค
มาเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลยเย็นนะคะ เดี๋ยวน้ำเริ่มเดือดเราก็จะใส่เส้นอุด้งลงไปนะ มันจะมีหลายสีนะคะ เป็นห่อสีเขียวก็จะเป็นเส้นโซบะ แล้วก็เหมือนทำจากข้าวกล้องด้วยนะคะ อันนี้เราเลือกเป็นเส้นอุด้งแห้งนะคะ
โจ
เอาน้ำเดือดแป๊บนึงนะ
อุ้ย
น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เห็นไหม นี่เริ่มเดือดแล้ว แล้วก็เตรียมใส่เส้นกันเลย ใส่ให้เนาะ ให้คุณพ่อคุณแม่ใส่ให้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะร้อนนะ เดี๋ยวลวกมือเอาเนาะ พอไหมหรือเอานิดนึง
พอแล้ว เราจะใส่หมูสับลงไป
เดี๋ยวก่อนครับรอน้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่หมูสับนะ
เดือดยัน
ยังค่ะ
เดือดยันใส่
ระวังนะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ
จุ่มเสียงหลิวลงไป
ต่อไปนะคะ เราเตรียมใส่
หมู
ผักก่อนไหมใส่ผักก่อนไหมจะได้นุ่มๆเนาะ
ไม่ไม่เอาเอานี่ก่อนใส่หมูก่อน
ใส่หมูก่อนเหรอ อ่าได้ได้อ่าบีบหมูลงไป ข้างในบีบเองใช่ไหม
ใช่
บีบหมูเป็นก้อนๆนะ ยาวๆเลยเหรอ ว้าว
เออ
เอาไปยาวๆเลยเหรอครับลูก ไม่ต้องผ่าเลย ไม่ต้องนั่นเลยใช่ไหม
ใช่เราจะใส่ผักลงไป
เป็นเหมือนงูเลยนะ เป็นรถไฟเลยใช่ไหม
ใส่ผักลงไป
อ่าเดี๋ยวใส่ผักนะ เดี๋ยวคุณแม่ใส่หมูให้หมดก่อน อ่าใส่หมูให้หมดก่อน โอเค แล้วก็ใส่
ผักลงไป
ใส่ผักลงไป ใส่เบาๆครับ
มาค่ะ
ไม่ต้องหั่นใส่ทั้งต้นเลยลูก หล่นเลยน้องนายเดี๋ยวต้องไปล้าง ใส่ลงไป
เราจะเอาตะหลิว
ตะหลิวคนนิดนึง
เอาตะหลิว
กดผักลงไปให้มัน กดเบาๆ เดี๋ยวน้ำกระเด็นใส่เรานะ กดลงไป
นี่นะ
น้ำร้อนนะคะ ระวัง
ระวังนะเพื่อนๆ
อ่าระวัง เพื่อนๆระวังนะ
เพื่อนๆ
อ่าแล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไป
จะพูดลงไป
ชุบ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 โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งค่ะช่วยกันหน่อยเขี่ยลงไปให้หน่อยโอเคแล้วก็พักไว้รอแป๊บนึงรอจนกว่าเส้นจะนุ่มนะคุณแม่เตรียมแกะซอสก่อน
ใส่ซอสใส่เหรอ
ใช่ซอสโซบะเขาก็มีจุกมาให้อันนึงชุบโอ้หอมจังเลยหอมมากเลยหอมมากเลยเราเทใส่ในแก้วเนาะเดี๋ยวเราจะทำบะหมี่เย็นบะหมี่เย็นเขาจะต้องกินเอาไปจุ่มในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะแค่นี้ก่อนนะอ่ะไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวเราชิมรสชาติก่อน
ได้เสร็จแล้วนะครับของเรา
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราปิดแก๊สก่อนเนาะปิ้งนี่คุณแม่ก็เตรียมไปเอาน้ำแข็งใส่ในชามมาแล้วนะคะจะทำบะหมี่เย็นนะเนี่ยค่ะถ้ามันนุ่มเด้งดึงแล้วก็ใช้ได้เลยนุ่มแล้วก็ใส่ในน้ำแข็งเลย
ของเราเสร็จแล้ว
บะหมี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับนี่หน้าตาบะหมี่เย็นของเราเสร็จแล้วนะเห็นไหมนี่เสร็จแล้ว
บะหมี่เย็นของเรา
แล้วเราก็มาจัดชาม
นะคะ
นี้โดยการเอาผักใส่ลงไปเรียงไปนะคะ
อร่อย
กวางตุ้งเรียงไป
อร่อยนะครับ
มันร้อนให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้เนาะ
แป๊บนึงนะครับลูกยังร้อนอยู่ครับอันนั้นน่ะแช่น้ำแข็งไว้แป๊บนึงแช่น้ำแข็งไว้แป๊บนึง
เดี๋ยวพอตักมันเป็นแบบนี้
ครับบะหมี่เจ้านายเสร็จแล้วเหรอ
แล้วนี่
ให้เพื่อนดูหน่อยมีเย็นเจี๊ยบเลยบะหมี่เย็นเจ้านายเป็นเส้นอูด้งเย็นใช่ไหมครับเสร็จแล้วอ่ะทานให้เพื่อนๆดูสินี่เทใส่ไปในถ้วยแล้วนะคะอ่ะเรากินแล้วก็เอาไปคลุกในนี้ใช่ไหมคะอ่ะตักลงไปคลุกเลยคลุกให้มีรสชาตินิดนึงใช่ไหมคะชิมรสชาติเป็นยังไงบอกเพื่อนๆหน่อยรสชาติเป็นไงบ้างคะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ต้องใส่ซอสอีกใช่ไหมจืดไปเหรอ
เศรษฐกิจไปเราจืด
อ่าจืดไปต้องใส่ซอสอีกนะคะอ่ะอ่าโอเคเข้าแล้วลองชิมใหม่ซิว่ารสชาติดีขึ้นไหมดีขึ้นใช่ไหมคะกินหมูด้วยคีบหมูเข้าไปตักหมูเข้าปากเลย
สู้สู้สู้
เต้าหู้กินผักโชว์เพื่อนๆด้วย
ไหนผัก
ผักอยู่ข้างล่างค่ะ
ข้างล่างไหน
นี่ <laughs> ไม่ใช่ข้างล่างโต๊ะข้างล่างชามนี้นี่ <laughs> หาข้างล่างโต๊ะลูกเหรออ่ะเพื่อนๆกินผักเหมือนเจ้านายด้วยนะนั่งลงค่ะมองไม่เห็นลูก
ร้อน
ร้อนเหรอเอาใส่ไปในบะหมี่เย็นเนาะจะได้กินได้อ่ะนี่เลย รอให้เย็นแป๊บนึงเดี๋ยวเจ้านายจะกินผักโชว์เพื่อนๆนะ โอ้ทำอะไรอะ่ะ กินผักเหรอ เก่งมากเลย กินหมูเข้าไปด้วย
กินหมูแล้วก็เสร็จแล้วนะ
เพื่อนๆกิน ใช่ กินผักอีกไหม ให้เพื่อนๆดูใหม่ เพื่อนๆอยากเห็นเจ้านายกินผักเร็ว อ่ะ ขอกินเส้นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยผัก
เจ๊ชอบกินหมู
อ่ะ หยิบหมูเข้าไป
เจ๊ชอบกินทุกอย่างเลย
ครับ อร่อยไหม อร่อย กินผักใหม่คำนึง
เจ๊ชอบกินทุกอย่าง
ชอบกินทุกอย่าง เยี่ยมมาก